ออกเลยออกเลย ออก
โอ้
ออกออก
เออเรียบร้อยครับพี่น้อง โอ้ย ปลากำลังเดือดครับ นั่น อีกนึงเลยพี่น้องไว้ก่อน ทักทายไป ก่อนนะครับ สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องแม่พลอยแฟมิลี่ทุกท่านครับ วันนี้มาเบิ่งกันครับครับกับ เซียนสอน วาลิตครับพี่น้อง บาทแรกแหกมันครับเป็นจังใด
โอ้ยฉันถือไข่ง่วไข่ยังน่าบาด
พอแล้วพอก็ห่อพอแล้วนี่แม่พอแล้วนี่ พอแล้ว
ไหนล่ะนั่นป้าโตบาทนี่ บาททับทิมพี่น้องเอ้ย
ฉันคือไงแท้
กะโหเอาออก
ฉันคือไงแท้
โอ
กะโหเอาแล้วออก
้
ปากกาโฮ ปากกาโฮ
กะโหว่าสั้นพี่น้องทั้งคน ทั้งออฟครับ ออฟฟี่ครับ
ออกเลยออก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 
<laughs>
ออกเลยออกเลย ออก
โอ้
ออกออก
เออเรียบร้อยครับพี่น้องกะโห
บอกเลยมีแต่หัว
หาโลเหรอ บาทโถบาทแรกแหกมันเพิ่น พอแล้วพอแล้วปล่อยลงซุ่มน้อยๆนั่น <laughs>
ป๊าดของยายนั่น
อืม
ตักบ้านเบิดอยู่ป๊าดติ
โอ้ยขาตั้งตะกะดีดไอ้วัน ว้าสนุกไงบ่มีจังอย่างจังโตเว้ยเว้ย
ไอ้ใส่
เว้ยสนุกไงบ่มีจังโตสนุกน้อยตักกับบ่เบิดเว้ยเว้ย
แต่ตั้งกะโหครับปลาน้อยอีกพี่น้องก็
ตักกันมาแล้วว่าเปลี่ยน
ถิ่มสะดุ้งก่อน
อาหารหมูเนาะ
ถึงทางพุ่นครับพี่น้องพุ่นโอ้ตักจังมาแล้วอยู่
เอาเสื้อปากกระห่อน่ะ
แตกสวดสวดพี่น้องครับ
ก็ว่าข่อยวิ่น
<laughs>
ขาดบ่นั่น
ว่าขาดได้แล้ว ไม่มันจะได้ขาดเนาะงามกระโดด
โอ้ยผียังบ่อนอยู่เถียงนาไต่เถียงนาพี่
เอา ตัวหนึ่ง นั่นครับ <laughs> มันยังเศร้าอยู่ติ <laughs> ปลายังบ่เรียน
จริงแล้วล่ะ
ทำมาสิ
หัวอะไรสิตายบ่ เอากระงามเนาะ สีปากเอาได้เมียเอ้ย มากับเบื้องหน้าสักก่อนเด้อจะมาเดิน
สงสัยมืออื่นบ้านกงว่างเออบ้านยังก่อน เอาแล้วดิของแท้ของแท้
ปากกระโห
อุ้ยอุ้ย
อยู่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  ปลากระโห้ครับพี่น้อง ดำปื้อ
เอาโป่งก้อนสนามมาโดดบัด เสียดายยุ่งก็หลงสะดุ้ง เด็กบ่มีใจซอยแม่
ๆโอ้ย
ปั๊บปั๊บปั๊บไปแล้วเรียบ
ไปแล้วโอ้ย บ่ได้ซ้ำครับ
จะไปงานโลกเห็นอีหยัง
เอาเบิ่งทางพุ่นครับพี่น้องพุ่น ปลากำลังเดือดครับ ปาดกระหูตัวบักใหญ่ครับพี่น้อง
ดาวดาแวดแวดมายับปนตัวลงเดี๋ยวนี้พันว่า โอ้ย
หลาเลย
สะอดซอดสาดดิ
คุณผู้เบา ผู้เบาเสือแดงคุณเจ๊
เอาได้เด้อเอาได้เอาได้ ไม่ได้ไงก็รอด
นี่ครับปลานิ่นงามๆครับพี่น้อง
โอ้ยจะมาถูกตาเด้อ
ถึงอีหลี
อ่าแต้มหนึ่งครับ มิด ได้ตังยกแล้วครับพี่น้อง เม็ด
แม่เอาสามเส้นลงเอาไปคิด
ไอ้มันสิได้ปนบ่เนี่ย ซุปใส่ดอกพักอะ โอ้ยกุละนายดิ
ลงทุนนั่นตาสะดุ้งเงิน พอตั้งสี่ทุ่มเมื่อคืนนี้ ป้าจ๋าเขามาใส่คืนนี้เพราะมันถือน้ำราคากุ้มกุ้มกินได้ปะ
อ๋อมีแลนครับ สองตัวครับพี่น้อง
ที่ละตัวคู่บาทร้อยเพื่อนก็ร้อยตัวอยู่ได้ยาย ยังไงลูกกระดุมรถได้ น้ำมันตื้น
ก็หนูโตเป็นหนุ่มแล้วยังไง หนูว่ายน้ำใช่ไหม ใช่ไหม แทนถ้าหนูกระโดดลงน้ำเหมือนไหม
เอ้ย
อย่างงานลงจริงๆอย่างงานลงจริง
วนไปแล้วบ่
เต้นสูง
ยังอยู่ครับยังอยู่ครับ
พอแล้วครับ
บริยาเด้อ
เขาที่นี่ไหน
เอ้ย
จะมาเกี่ยวแท้
ปากกาโฮเด้อว่ะ
พอเด้อ
มันสีโดดเข้าห่วง
ปากกาโฮคือกันเด้อว่ะ ใส่ล่างกับไปนะ เจ๊กูศูนย์เด้อว่ะ
มันสุดได้ไหนเลยชุดชุดชุดอ้าดึงไปดึงไป
โอ้ยโอ้ย
มือสองกูเก่าเด้อว่า
เอาเลยวันนี้นะรัดเลยก็ต้องรัดเลย มือส่งกูเก่าด้วยดิ บัว โอ้ย ต่ำห้างได้หนู
มันเอายากไปกับปอยซะ
ได้แล้ว
อ่าเรียบร้อยครับ ตักเรียบร้อยครับ
หนึ่งแต้ม
บังพุ่มไม้เลยครับ <laughs> พี่น้อง
บ่แมนยังบ่แมน
โอ้เอาจนได้ครับ
ยังบ่แมนอีดำดำนั่นอยู่บ่แมนบ่แมน มันตั้งคนไหน ย่างไปแต่ทางคุณแท้
เนี่ยเอาสวยๆอย่างนี้แหละ
เออมันมีหมูมันเด้
ปลาทับทิมครับพี่น้อง ตัวแดงๆครับ
ยกยกต้องโดนบัตรสองพันแล้วเราบริมัด
อ่าครับบาทละตัวสองตัวครับพี่น้อง
มึงจะมาหน้าบ้านอีห่าหน้าบ้านว่าสมมติจะเป็นหยัง สาวกล้วยเน่าเนาะมื่อไหร่ไปอยู่ใกล้ๆคอกล้วย มือนี่ก็ยักไปอยู่ใกล้คอกล้วย จะเป็นห่วงกันขึ้นไอ้ถอด จะเป็นห่วงกันขึ้นไอ้ถอดใส่บ่ใส่บ่แหลกก่อนดอก
<laughs> ตัวหนึ่งครับ <laughs> ปลานิ่นหน่อยตัวหนึ่งครับพี่น้อง
ตัวที่สองมาตัวที่สองรู้แล้ว
โอ้ยรู้แล้ว เหลือแต่ปองเหลือแต่ปองค่ะ
เอารู้สะดุ้งแล้วครับทั้งพุ่น
งามเลยว่าเหลือแต่
มาเบิ่งมาลุ้นกันครับสะดุ้งนี้ครับ
หนังเอ้ยต่ำแห้งค่ะ
เอ้ย
ปากนครพนม
ตำแห้งได้สามตัวคนเด้เด้ ปลายังครับตัวหนึงปลาจีนปลาตะเพียน
ปลานิล ปลานิลตะเพียน
นินตะเพียนครับพี่น้องปลาปากสัน
เป็นโลนมันระบบแม่ มันโลนมันระเด้อ หัวลกหัวโหลนมันเลยเนาะ ไหลเรือเป็นละ
โยนสะดุ้งลงครับ
พักกัน
เอากระจ้องมาเอาตัก
ขาดตัวนึงเป็นบ่
แต่ว่ารันแฉกแฉกอยู่ดิ
นั่นเด้อยู่หัวมึงเนี่ยเป็นบ่หน้าผากมึงน่ะ
นั่นแน่แม่นขาดอยู่นั่นเด็
เอาไป
ปองเก่า
นี่นี่ฟองนี่ นั่นได้จะได้
มันสองตัวได้ป่า
แล้วมันรันแฉกแฉกอยู่
สองตัวเขาได้ตัวเดียวบ่
นั่นแหละ
ขาดยังว่าป่าขาดตัวนึงป่าเขา
โอ้ตัวใหญ่ครับ
แม่มึงอยู่เนาะหน้ามันคนละบุญเนาะ ถามผู้ชำนาญการนะ
แหฟังครับพี่น้อง โอ้ โอ้กระโหสอง โอ้ ปลากำลังเดือดครับพี่น้องปลากระโหกำลังตื่น
ใส่สะดุ้งกับว่าเขา ผู้หญิงครับ โอ้ยอีกหกมาคืน ขามันบ่ไป
พุ่นเด้พุ่นเด้ไปเข่าพุ่นแล้ว เข่าพุ่นแล้วครับ เอ้ยโอ้ยขาดพุด <laughs> ขาด
จะกี่ได้จะสิบน้อยของฉันได้เอ็นเบอร์สามสิบ น้อยก่อน เพราะฉันเอ็นเบอร์สามสิบนึงมันอยู่ดูแต่ว่ามันดึงว่าขึ้นขามันบ่ดี ก็ศูนย์แต่ว่า มันดึงขึ้นมาเลยนะมันอยากมันขาดเขาบอกว่ากล้าหัวขึ้น โอ้ยอีแบก นี่แหละขาสูง มันสูง
โอ้ย อ้าวไปซ้ำตัวนี้ก็ได้ปลาคอ ปลาคอตัวใหญ่ เอาเข่าบ่ครับ เข่าบ่โดดเข่าสะดุ้ง พี่ใกล้ๆนี่ครับหน้ากล้อง โอ้ย หยุดหยุดหยุดสั้น เอาส่วนเอาส่วนเอา หงายท้องแล้ว นาน โอ้เรียบร้อยครับ คือสิเมื่อยแล้วเนาะตัวนี้เนาะ โดดหลาย
เอาแม่ดา แม่ดา ทำไมไม่ให้เสื้อขาวมาลงแน่นั่นน่ะ
เบิ่งมาลุ้นกันต่อครับบางหันปลากระโห้กำลังเดือดเต้นบึ้มบั้มบึ้มบั้ม โอ้ยได้ปลาตอง
ปลาตัวนึงมันหนีมันยกดู
นั่นดิ
ยกมึงดู ไปแล้วจะใส่ยก โคตรแห
โอ้ยยังว่าอยู่ฉันลืม
ก่อเป็นเงี้ยง
ให้เสือตัวนี้มามันประมาณตัว
คือยึกแล้วจะใส่ไปนะ
เอาพี่ดี จื้อได้ยี่บอก
ต่ำบ่ต่ำครับมาเบิ่งกันครับ
โดดตันนะเอิก
ต่ำบ่ต่ำ
ทุกขา
อ่ะโดดตัวหนึ่ง เข้าบ่ครับเข้าบ่ บ่เข้า
นั่นเขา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  มือสองกระลาแซ่บแล้วมา มือสองกระลาแซ่บแล้วมา
เอาครับปลากระโหเอ้ยโอ้ย
มันจะมันกำลังดีซะบ่ฮะเนี่ย
มันจะได้เป็นกำนันอีหลีซะบ่ล่ะ
ต้องสะดุ้งไว้ต้องสะดุ้งไว้ เอาปลามือสอง
ลากคนลงตังซะเนาะ
บ่บอแต่สนุกเป็นยังสีมันถือ
โอ้มัน
เมื่อยแล้วเมื่อยแล้ว
แถวมันครบอันดับ
มันเมื่อยแล้ว แต่อันอยู่ในแหกับพอแห้งแล้ว
ค่ะถ้าฉันได้กับฉันได้ก็แน่
<laughs> ให้ได้ก่อนแนวซั่น
คนน่ะนะ
คน
บ่เป็นตะกี้แตกนะ
ฉันอยากได้แม่ฉันอยากลา
ยังไม่ได้ไปใส่อยู่
เปลี่ยนสะดุ้งคืนนั่น
ให้บอกสูตรที่บอกโยกให้แห้งเงือกให้มันหงายหลังทวนไหมคนแม่
ได้ไรมันออกข่าว
โอ้ยแล้วเบิ่งด่างแตกกับว่าสั้น
โอ้ยตัวใหญ่คู่เลยของเฮา
ให้เอาช่วยอยู่บอกข่อยเขียวเจ้ากันเอาตั้งเงาหัวมันเจ้าเอาเงาหาง
เอายังกับมาเอาเถาะสิ
มันอยู่
เอาแล้วครับ
มันอยู่แล้ว
อยู่แล้วอยู่แล้วปลาอยู่แล้วปลามันเหย่าแล้ว
เออตัวนี้ดำนี่แม่นแล้วนี่ตัวของยิกจิกนี่โอ้ย
โอ้ยแหงมอ เอาเอาเอา
เอามันนู่นเนี่ยกีนี่
เจ้าจะดึงมันเค็งไปพุ่น
มันแหงอยู่ใกล้ข่าวเอา
มันบ่หาวซื้อเด้ค่ะมันหาวเรียบร้อยเลยเด้น่ะ
อืม
แล้วข่าวแม่ปลาแม่เนื้อสนุกข้างในน่ะ
โอ้
แนวขี้กับเคียงมาสั่น
เออมันเมียแล้ว
ได้บ่เนาะได้บ่เนาะ
โอ้โอ้โอ้
เร็วเนี่ยตามลงมา
เนี่ยตากับว่าอยากให้เขาสิ
โอ้โอ้
จับแดกจับยัดลงไป
เออได้บาทนี่ได้แล้วได้แล้ว
โอ้สั่นมันรู้แล้วขาสั่นเหรอตักสูงไม่ขนาด
เออมีโดดครับตั้งคุณครับ
สงสัยจะเป็นปลาบึก
กินเบิดเขตแล้ว
โอ้ยก็ว่าย่อมสีเขียวหัวเป็ดมันเป็นออกมันเป็นสีเหลืองออกเพราะแม่นย่อมให้อันนั้น
ของปกตินั่นได้หรอกูย่อยังกับสีนั่นได้หรอ
เอาปลาบอนอยู่ตรงกลางครับสามด่างพระจิถึก บ่ถือจักคน มาบาดเพอครับบาดนี้สองเลยครับ ปลาจีนใหญ่
เขาแล้วใหญ่เขาแล้วเขาแล้วใหญ่เขาแล้วใหญ่ เขาแล้วเขาแล้วเขาแล้ว
สองแต้มครับปลาคอปลาตะเพียน
ไอ้ว่าอีหลอเฮ็ดอีหลอเฮ็ดพญานาคจักเทื่อมันได้เลี้ยงสถาน ไปเลี้ยงหากันบ่ได้ เลี้ยงผ่านสถานเดียวเลย
มาถอมาถอ ต้องการประกอบขาดมาดู
เขาอ้างนาย
เรียบร้อย
เขาแล้วเขาแล้วเอ้ยมาตอบแก็บ
วานลงแลนไปเลย
ถือกล่องแลนครับพี่น้องเพิ่งปลากระโฮเขาสะดุ้งแล้วครับปลานี้ โอ้ย
นั่งลงนั่งลงป่า
โอ้ยโอ้เข่าเรียบร้อยครับ
ต้องห่วงบาดนีละ
อ้าวได้ละบานนี้ได้แล้วได้แล้ว
มึงเอา
โอ้
แม่โตมันเต้นขึ้น
เรียบร้อยครับเรียบร้อยปลากระโฮครับ
บ่ได้แม้แต่เดียวได้ป่ารุ่นนี้นะ
เอาครับนวลจันทร์มาแล้วครับพี่น้องนวลจันทร์ โอ้ นั่น
ใส่ใส่รอดไปนี่แฟนมา
แต่เมื่อหน้า
รอดจะไปซิดเบสก็อีแซมอยู่แล้ว
ปลายังปลายัง
ได้แหละห้ามันกินเลย
อ่าครับกำลังตักครับ
ไปแล้ว ไปแล้ว ด้วยหนังข้าง
อ้าว ตักเรียบร้อยครับ นวลจันทร์ครับพี่น้อง
สายกันตัวใหญ่ตัว ตัวไหนว่าจะมีแก่
โอ้ เอาไปเอามาเอาจนได้นะครับเนาะ
ครับ
โอ้ยกระโหใหญ่พี่น้อง นี่ครับ ประมาณจักโลนี่อุ้มบ้างนี่
ประมาณตีหาโลได้
หาโลเนาะ นี่ครับ โอ้สุดยอดสุดยอดปลากระโห โอ้ ดีดค้นคุณ เอาคุณ จก ม่านครับโอ้เรียบร้อยครับตัวใหญ่ครับพี่น้อง ใหญ่ครับ สี่หาโล เอา ยัดตรงแพร่บานนี้
ปลาเล็กเด้อพี่น้องเด้อ
โอ้
เอา เอาบันไดเอา
เอาเอาเอาคนละกระโหใหญ่สามตัว
ถุงจะแตกกับ
แต้มใหญ่ครับ
เมเม เมหนูมาดูดิของพี่เนี่ยอเล็กอ่ะ ใหญ่นี่แหละตูข้ายกไฟมันหนูดูดิ คนได้อ่ะ โอ้ยคนพูด ดูมันนี่ครับมันจะไป
เสื้อรุดเด้อ
ปลากระโหตัวละร้อยเด้อมา ว่า ตัวละร้อย เฮ้ย เฮ็ดเฮ็ด เฮ็ด พ่อหามันยังมาหาม บาง
อันนี้บอกเออนี่แหละกระโห
ตัวนี้ใหญ่กว่ามูนี่
เอออันนี้บ่ปลากระโห
เอาสอบมาใส่ไปเทียนแล้วเนาะ
บ่อยแบกไปรุ่นนี่มีน้ำแข็งเทอยู่บ่
ผมมีน้ำแข็ง
เทจะได้เอากัน เทใส่ถังบ่
เออเทใส่ถัง
เทใส่ถังหามเอา
ไปเลยหามไปเลยหามไปรถคน
นี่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 
ไปไป
โอ้ยถุงกับงาน
น่า
ไปซื้อน้ำยูดอกปลานิ่นจะไปตีนเพลง
วัฒนาเฮาน่ะพ่อซ้ำนี้แหละว่าแม่
เอาตัวใดเอาตัวใดปลาตัวใด
เอาตัวใหญ่แล้วไปต้มกินเที่ยงเลยเนี่ย
ปลาคอนี่บ่ โอ้ปลาคอใหญ่ ปลาคอใหญ่ ปลาคอใหญ่กับปลากระโหครับต้อง นี่ปลากระโหก็ใหญ่ ตัวใด เอาปลาคอไปต้มเอาปลากระโหไปปิ้ง
โอ้สองตัวเลย ตัวใหญ่ ดีแล้วล่ะ ถ้ามาปล่อยลูกปลาเล็กๆมันหมดเลยนี่
ปลาจีนใหญ่ครับพี่น้องทีมงานวริชภูมิ
จ้ะ
นี่
นักล่าของใหญ่
นักล่าขาของใหญ่
อย่าว่าแต่จอนนี่เถอะซันนี่ก็ล่าคือกันละวะ
<laughs> ตอนนี้ก็ล่าที
ซันนี่นักล่าของใหญ่
นี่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 ปลาสวยงามเนี่ย
ปลาทับทิม
ปลาทับทิม
นี่ครับ ทับทิมปลาสวยงามนี่ครับพี่น้องครับ เดินทางมาแต่ตีสามหมุนวสัน
แม่นค่ะ
มาหอดพี่
แต่แพงหกทุ่ม
<laughs> นะ ขอจบคลิปไปเท่านี้ก่อนครับพี่น้องแล้วพบกันใหม่เด้อ
ขอเข้าห้องน้ำก่อนเด้อ
สำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ